กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับอยู่กับผม xcrosz กดไลค์กดแชร์ครับวันนี้เป็นวันพิเศษของผมเลยนะครับเพราะว่าบล็อกการ์ดโปเกมอนเซตใหม่ออกแล้วนะครับอันนี้คือกล่องใหม่สุดเลยนะครับก็มี spoil ออกมาแล้วแหละว่าใบไหนทำอะไรยังไงได้บ้างเอาจริงๆถามว่าผมรู้ไหมผมก็ไม่รู้ว่าใบไหนใช้หรือไม่ได้ใช้แต่ว่าผมจะมาอ่านเอฟเฟกต์พร้อมกับแกะกล่องไปด้วยแล้วกันถ้าเกิดว่าใบไหนมันน่าสนใจเราก็จะหยิบใบนั้นมาอ่านนะครับก็เซตนี้ใหม่สุดเลยนะครับ2ยอดนักสู้นะครับจากภาค Sword and Shield นะก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็น จู่โจมต่อเนื่องกับจู่โจมครั้งเดียวใช่ไหมรอบนี้2ตัวนี้มารวมกันอยู่ในกล่องเดียวไม่มีกล่องแยกนะครับไม่มีเซต A เซต B นะในรอบนี้คือกล่องเดียวจบ ก่อนจะเริ่มแกะผมไม่รู้ว่ามันจะมีใบ อะไรที่ผมได้ใช้กับ deck ผมไหมเพราะว่า deck ที่ผมเล่นตอนนี้ก็จะเป็นซาเชียนนะครับก็จะมีซาเชียนที่เล่นอยู่แล้วก็มีอีก deck หนึ่งก็คือมิวทูกับมิวนั่นเองนะครับนี่คือ deck ที่ผมเล่นอยู่นะก็จะเล่น2 deck นี้ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่าจะมีเซตไหนที่ได้ใช้หรือเปล่าแล้วทำไมกล้องมันโฟกัสกับไม่โฟกัสสลับกันเอาจริงๆว่าท่านผู้ชมผมก็ยังไม่ได้อ่าน spoil การ์ดมาว่าแบบมันทำอะไรได้บ้างนะไม่รู้ว่าจะได้ใช้กับ deck ที่ผมเล่นไหมเพราะงั้นวันนี้เราก็จะมาแกะพร้อมกันเลยนะครับแล้วก็มาดูว่าเอฟเฟกต์ใบไหนที่มันแบบน่าสนใจเผลอๆถ้าเกิดโชคดีเราก็จะได้ใบแพงด้วยแต่ยังไม่รู้ราคามาเปิดพร้อมกันดีกว่ามาดูว่าการ์ดใหม่หน้าตาเป็นยังไงนะครับซึ่งก่อนที่บล็อกใหม่จะออกเนี่ยผมก็เห็นหน้าตาการ์ดมาหลายกล่องและหลายใบแล้วรอบนี้อาจจะว้าวหน่อยไหนข้างๆกล่องมีอะไรน่าสนใจบ้างทำไมดูเหมือนว่ามีตัวที่แบบมันไม่ค่อยเก่งเลยวะกล่องเนี่ยคือผมไม่กล้าซื้อเยอะเข้าใจป่ะถ้าซื้อเยอะแล้วเกลือก็นั่นแหละเราจะเสียตังค์เปล่าปั๊บ โอ้ หน้าซองสวยใช้ได้นะ นี่นะครับดูหน้าตาซองประมาณนี้ นะครับท่านผู้ชมนี่ อ่ะมาเราจะเปิดกันแบบปกติ นะ บนลงล่าง ซองนี้มันรู้สึกแปลกๆเหมือนมีอะไรข้างใน มาครับประเดิมซองแรกขอดูหน้าตาการ์ดหน่อยอุ๊ยใบหลังหลุดมา ไม่ได้ลุ้นเลย โอ้เซมินนะครับ ผมไม่รู้ว่าใบไหนใช้หรือไม่ได้ใช้อ่ะเอาตรงว่าผมยังไม่รู้เอฟเฟกต์พวกนี้เลย ซึ่งเท่าที่ผมอ่านดูก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ ใบต่อไปไม่รู้อ่ะใบไหนสวยใบนั้นแหละแพงง่ายๆหลักการคิดง่ายๆ มีอะไรบ้างเนี่ยอุ้ย มิคารุเกะเนี่ยได้ใช้แน่เลยใบเนี้ยผมว่าได้ใช้ครับวางตัวนับ damage ตามจำนวนการ์ดโปเกมอนที่อยู่ในตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายตรงข้ามนี่ไง ได้ใช้แน่ๆนะครับแต่ที่ผมสนใจก็คือการ์ดเทรนเนอร์นี้อันนี้เป็นการ์ด item นะครับการ์ด item บอกว่าโปเกมอนที่มีคำว่ากาลา ผมว่าคำนี้มีอยู่ในประเทศผมเห็นเขาพูดกันบ่อยๆไอกาลาเนี่ย บนชื่อที่ติดอยู่ บนชื่อที่ติดการ์ดนี้อยู่ damage จากท่าต่อสู้จะได้รับจาก Pokemon ฝั่งตรงข้ามจะถูกลบ 30 นั่นหมายความว่าใบนี้ใช้ได้กับตัวที่ชื่อว่ากาลาเท่านั้นนะครับโอเคแสดงว่าบล็อกนี้เป็นบล็อกของกาลาใช่ไหมอ่ะใบต่อไปปั๊บ ฟึบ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 เรามาลุ้นใบนี้กัน ปื๊ด ไม่มีอะไร เรามาดูใบต่อไปกัน ผ่านกันไปอย่างรวดเร็ว ซองที่3นะครับท่านผู้ชม มีอะไรน่าสนใจไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะบาชาโมวีครับ คือบล็อกเนี้ยบาชาโมเป็นพระเอกแล้วผมก็อยากเล่นมากวิ่งกระโดดแทงเข่า52จี้เลือกพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้2ลูกที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดเตะแล้วก็เสียจี้หรอ2ลูกเลยหรอผมว่ามันดูเฉยๆอะดูแบบดูไม่ค่อยเก่งมากปะการ์ดเทรนเนอร์อันนี้บอกว่าเลือกการ์ดโปเกมอนพื้นฐานที่เป็นโปเกมอนจู่โจมต่อเนื่องจากสำรับการ์ดฝ่ายเราสุด3ใบอ๋อใบนี้เหมือนจะเคยเห็นแล้วมาซองต่อไปแกะไปอ่านเอฟเฟกต์ไปนะข้างหลังได้อะไร ได้ไอ้เกราะนี้อีกแล้ว ปึ๊บ โอ้โห อะไรวะเนี่ยเทรนเนอร์นี้บอกว่าจั่วการ์ด3ใบจากการ์ดสำรับฝ่ายเราจากนั้นให้ฝ่ายตรงข้ามทิ้ง Pokemon ที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดจนกว่า Pokemon บน bench ฝ่ายตรงข้ามเองจะเหลือ3ตัวเฮ้ย แต่ว่า มันก็คือการเคลียร์ bench ของเขาอะใบนี้น่าสนใจนะท่านผู้ชมผมว่าใบนี้น่าสนใจแต่ว่ามันก็เท่ากับว่าเป็นการเคลียร์พื้นที่ให้เขาลง Pokemon ตัวอื่นอีกหรือเปล่าจนกว่าจะเหลือ3ตัวเขาก็เลือกทิ้ง Pokemon ที่เขาไม่ได้ใช้อยู่แล้วดิอาจจะได้ใช้นะครับใบนี้ผมกำลังหาใบที่สุดผมกำลังหาใบที่แพงที่สุดของกล่องนี้อยู่ปื๊ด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 คุราระเอ้ยใบนี้น่ารักจังอ่ะผมชอบใบนี้ท่านผู้ชมมาดูพร้อมกันบอกว่าเลือกการ์ดโปเกมอนได้สูงสุด2ใบและการ์ดพลังงานพื้นฐานได้สูงสุด2ใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราให้ฝ่ายตรงข้ามดูแล้วนำขึ้นมือเฮ้ยเลือกการ์ดโปเกมอนหรือการ์ดพลังงานพื้นฐานอย่างใดอย่างหนึ่งอ๋อ แสดงว่าเอา Pokemon ที่น็อกเอาท์แล้วที่ตายแล้วกลับขึ้นมาใช้ใหม่ได้นะครับใบนี้น่าสนใจเหมือนกันแต่ไม่รู้จะได้ใช้กับ deck ไหนหรือเปล่าใบต่อไป ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยผมได้ VMAX ผมได้ VMAX คือจำขอบได้ว่าเป็น VMAX ดูดิและเป็นบราซิเคน บาชาโม VMAX นั่นเองนะครับผมใน turn ต่อไปของฝ่ายตรงข้าม Pokemon ที่ได้รับท่าต่อสู้นี้จะหนีไม่ได้อ๋อเหมือนเตะตัดขาเหมือนเตะตัดขาเว้ยหุยใบนี้สวยมากอ่ะดูดิเลือก Pokemon จู่โจมต่อเนื่องบน bench ฝ่ายเราได้สูงสุด2ตัวและติดการ์ดพลังงานจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราตัวละใบเฮ้ยผมว่าเจ๋งนะอันเนี้ยเลือด320ธาตุไฟนะครับท่านผู้ชมและแบบใบสวยมากและติดการ์ดพลังงานจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเรา เฮ้ยโอ้โห ผมว่า deck นี้สนุกบาซีเคนเนี่ยมาได้คู่หนึ่งแล้วได้คู่หนึ่งแล้วคือเข้าใจป่ะว่าอันนี้คือบาชาโมวีมันเป็นพื้นฐานเห็นป่ะนี่ใครที่เล่นโปเกมอนไม่เป็นผมจะอธิบายให้ฟังมันเขียนว่าพื้นฐานพื้นฐานคือตัวที่สามารถลงได้เลยแต่ว่าไอ้ V Max เนี่ยมันเป็นร่างที่วิวัฒนาการแล้วนั่นหมายความว่าถ้าเราลงบาชาโมไว้ผ่านหนึ่ง turn ปุ๊บเราก็วิวัฒนาการเป็นบาชาโม V Max ได้เลยนะครับมาได้หนึ่งคู่แล้วได้หนึ่งคู่แล้วไม่รู้ว่าต้องใช้กี่คู่แต่ได้แล้วหนึ่งคู่ มาครับ ไม่มีอะไร แยกการ์ดเทรนเนอร์ไว้ พวกการ์ดเทรนเนอร์ผมจะแยกไว้นะครับ ปึ๊บ ซองนี้ก็ไม่มีอะไรมาครับซองต่อไป ปึ๊บ ได้ลุ้นไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้คูราราอีกแล้ว ใบไหนที่น่าจะได้ใช้ผมจะเก็บแยกไว้นะครับ แต่ผมก็เห็นว่ายังไม่มีใบไหนที่น่าใช้เลยแต่ว่ามันมีบางตัวที่สามารถเอาไป combo กับพวกอูราโอสพวกหมีจู่โจมครั้งเดียวต่อเนื่องได้เฮ้ย VMAX อีกแล้วเหรอใบอะไรอ่ะพัจจิรากอนครับท่านผู้ชม เอฟเฟกต์ตัวนี้บอกว่าใน turn ถัดไปของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโปเกมอนที่ได้รับท่าต่อสู้นี้ไม่สามารถนำการ์ดพลังงานจากบนมือมาติดได้เฮ้ยใช่เหรอตี30แล้วเขาก็ติดพลังงานไม่ได้ด้วยทิ้งการ์ด3ใบจากบนสำรับฝ่ายเราที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดวะตี180แต่ว่าเสียการ์ด3ใบจาก deck นะครับมันเฟี้ยวก็จริงแต่ว่าผมว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่มาปึ๊บ ใบต่อไป เฮ้ยอีกแล้ว อุ้ยกาลาไฟเยอร์
Oh my God! Oh my fucking God! Holy shit!
ทำไมตัวมันเท่จังอ่ะคุณดูดิ ตัวมันโคตรเท่แล้วก็เป็น SR ด้วยครับ อย่าบอกนะว่าใบนี้คือดีที่สุดในกล่องแล้วเพราะมันเป็น SR หรือเปล่า SR จะมีแค่1ใบต่อ1กล่องอ่ะเห็นเขาว่าใช้ได้1ครั้งใน turn ฝ่ายเราเลือกการ์ดพลังงานธาตุมืด1ใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับของเราเนี่ยติดที่โปเกมอนนี้ใน turn นี้ถ้าใช้ปีกแห่งเปลวเพลิงดุร้ายใบอื่นไปแล้วจะใช้ความสามารถนี้ไม่ได้โปเกมอนตัวนี้จะได้รับ damage 30 ด้วยอ๋อถ้าตี190ตัวเองเจ็บ30หรอแต่นี่เป็น SR นะครับน่าจะเป็นใบพิเศษของกล่องนี้แหละแสดงว่าดวงผมใช้หมดแหละตอนนี้เราได้บาชาโม นะครับกาลาไฟเยอร์อ๋อ มันคือนี่มันคือใช้กับใบนี้เว้ยท่านผู้ชมเพราะตัวนี้ติดชื่อว่ากาลาเห็นปะเนี่ยชัดเลยนะครับเฮ้ยน่าสนใจนะแต่พออ่านเอฟเฟกต์แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ใช้กับอะไรถ้าเกิดว่าเล่น deck ธาตุมืดก็อาจจะได้ใช้นะครับอ่ะต่อไป ฮืบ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  ไม่มีอะไรนะครับก็ได้แตรเสียงสะท้อนมาอีกใบ ใบต่อไป ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมว่านะใบที่ดีที่สุดอะออกไปแล้วแหละ ไอ้กะลาอะไรนั่นอะชัวร์ป้าบ มาเฮ้ย VMAX พัจิรากอน VMAX ครับ ใน turn ถัดไปของฝ่ายตรงข้ามเมื่อโปเกมอนนี้ได้รับ damage จากท่าต่อสู้วางตัวรับ damage 12 ตัวบนโปเกมอนที่ใช้ท่าต่อสู้เหรอครับอ๋อถ้าเกิดว่าตัวเองเจ็บเขาก็เจ็บด้วย120ผมว่ามันเป็นตัวแท้งที่ดีเลยอ่ะผมว่ามันเป็นตัวแท้งที่ดีมากเลยนะแม้ตัวพัจิรากอนร่างแรกของมันจะไม่ค่อยดีอ่ะแต่ผมว่าถ้าโดนตีก็ตัวเองก็เจ็บ120อ่ะผมว่า work อาจจะได้ใช้ใน deck ไฟฟ้านะ ใบต่อไป อู้ได้ V อีกแล้วกาลาโยยาโดคิงนี่ไงติดชื่อกาลาอีกแล้ว ทิ้งการ์ดบนมือฝ่ายเรา1ใบที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดหลังจากนั้นจั่วการ์ด3ใบเฮ้ยโอ้ยเอาไว้รีด deck ได้ดีเลยอ่ะทิ้ง1จั่ว3นะครับ เจ๋งว่ะตัวเนี้ยโหถ้าเป็น GX นะมึงเอ้ยโหด เอาเร็วโหดหลังจากนี้ก็น่าจะเค็มๆเกลือๆแล้วแหละครับไม่น่ามีอะไรเอฟเฟกต์ตัวนี้บอกว่าตราบใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่ในตำแหน่งต่อสู้ damage ของท่าต่อสู้ที่โปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามใช้ทั้งหมดจะถูกลบ30อ๋อลด damage ได้ผมว่าใบนี้น่าสนใจมูแลน อ๋อแต่มันเป็นร่าง2อ่ะมันเป็นร่าง2อ่ะถ้าเกิดว่าเป็นร่าง2ผมไม่เล่นมันเปลืองเนื้อที่ท่านผู้ชม ต้องใส่ร่างแรกร่าง2อีกกว่าจะได้ใช้ลำบากนี่ได้อะไรอ่ะโอทาลอสแล้วก็ความเชื่อมั่นของคารินผมว่าเซตนี้ก็ยังเฉยๆไม่ได้ว้าวอะไรมากมายนะครับสำหรับกล่องนี้ผมรู้สึกเฉยๆนะแต่ที่น่าเล่นก็คือบาชาโม่นี่แหละบาชาโม่เนี่ยน่าเล่น แต่มันไม่รู้จะเก่งหรือเปล่าที่เหลือก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรน่าสนใจเปิดมาเฮ้ยมาอีกแล้วกาลาฟรีเซอร์ นี่เราเขาพยายามให้เราแบบเล่น deck กาลาเปล่าวะกล่องนี้ความสามารถใน turn ฝ่ายเราถ้าทิ้งการ์ดบนมือถ้าทิ้งการ์ดบนมือฝ่ายเรา2ใบที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดจะสามารถใช้ได้1ครั้งอ๋อทิ้ง2จั่ว1และใช้ได้เรื่อยๆหมายความว่ามันหมายความว่าใช้ได้เรื่อยๆแน่ๆทิ้ง2จั่ว1ทิ้ง2จั่ว1ผมว่าเทคมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะใช้ได้เรื่อยๆนะครับ มา กล่องนี้ไม่มีอะไร ซองสุดท้าย ในรอบนี้นะครับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมนะและนี่ก็คือกล่องใหม่ล่าสุด2ยอดนักสู้นะครับที่ได้มาวันนี้ก็จะเป็นบาชาโม VMAX Fire V ฟรีเซอร์แล้วก็ยาโดคิงนะครับ แล้วก็คู่นี้นั่นเอง ดีนะเปิดมาแล้วได้เป็นคู่อ่ะ ถ้าเกิดว่าเปิดมาแล้วไม่เจอคู่นี้แบบเหงาเลยนะ แต่บาชาโมนี่ก็น่าเล่นนะ เป็นตัวที่น่าเล่นเหมือนกัน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมมาเปิดกล่องโปเกมอนแบบนี้อีก กดไลค์ไว้เยอะครับท่านผู้ชม แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม